ระบบสุริยะ solar system ราย
นายรู้ป่ะทำไมสาวรัสเซียถึงน่ารักแบบโคตรๆอ่ะ ก็เพราะเขาโตมากับอากาศหนาวจัดไง ผิว
เป้าใหญ่จะไข่เบียดหรือไม่มาลองดู วันนี้ จี คิว ท้าให้มาลองกางเกงรุ่น Performance Pants ครับ อินฟูมากหน้าหลายตามารวมกันเยอะ
เลยค่ะอย่ามายุ่งกับกูไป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 อย่ามายุ่งกับกู
ยิ่งคิดยิ่งเศร้านั่งก็
และใน patch หน้าโทก้อนอัพสาม เอ็ม พี ที ศูนย์อัพสาม
เจ้านกฮูกตัวนี้ไม่
และใน patch หน้าโทก้อนอัพสาม เอ็ม พี ที ศูนย์อัพสามแรงขึ้นเพิ่ม frame rate สูงได้ smooth มากๆ รวม damage ให้แบบไม่ต้องนับเองขั้น
เมื่อรุ่นพี่ฉันมาขอฉันหนึ่งหนึ่ง ฉันคิดว่ามันต้องหยิบเฟย่าไม่ก็อันฟามาเล่นแน่นอน ฉันก็เลยหยิบโซระไป ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆเว้ย มันหยิบอันฟามา โอ้โห ชนะได้สบายๆเลย ฉันเห็นมันอยู่ในแผนที่เว้ย มันกำลังแอบดันป้อมฉันอยู่ ฉันก็เลยดันป้อมมันคืน ฉันจะยังไม่ไปหามันหรอกนะ เพราะว่าขี้เกียจไปอ่ะ มาฟาร์ม creep เล่นๆกันก่อนดีกว่า เฮ้ย เหมือน เหมือนชีเริ่มจะ ชีเริ่มจะตี โอ เอ็ม จี ตอนนี้ฉันว่าฉันต้องกลับไปดูป้อมฉันแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน ไปไหน พี่ไปไหนเอ้าโอ้เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ ไปไหน มาหาน้องดิมี warp ใส่ด้วยเหรอ ฮะ ฮะ คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ เดี๋ยว skill cooldown เดี๋ยวพี่
คลิปนี้ผมจะปลอมตัวเป็นอีลอนมัสก์แล้วไปหลอก เอ ไอ ดูซิว่ามันจะจับผมได้หรือเปล่ากูหายไปไหนมาวะเนี่ยโคตรนานเลยพูดตรงๆเลยนะช่วงนี้คือผมติดงานนะครับพอกลับมาแล้วมันก็เลยขี้เกียจนะแต่ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้มากขึ้นนะไม่อยากหายไปไหนอีกแล้วไม่รอช้านะครับสวัสดีครับผมคืออีลอนมัสก์ ถุยมึงเนี่ยนะอีลอนมัสก์มึงไปพักก่อนไหมน้องทรงอย่างมึงนี่อีลอนม่วงมากกว่าโอ้โหถ้ามึงเป็นอีลอนมัสก์เนี่ยป่านเนี่ยมึงกระดิกตีนอยู่บน Starship เป็นดาวอังคารแล้วน้องไม่มานั่งพิมพ์ไทยทักกูสวัสดีครับกูเพิ่งเริ่มแล้วเนี่ยจะพิสูจน์ยังไงให้กูเชื่อเอาเรียบร้อยนี่คุณไม่เชื่อผมเหรอเนี่ยกูคือเจ้าของเทสลานะเดี๋ยวเป็นเจ้าของเทสลาแล้วไงมึงดูสารรูปมึงด้วยครับมึงมันก็แค่ไอ้ขี้โม้ที่อยากมีซีนใน TikTok เท่านั้นอย่าไปเนียน กูไม่ไหวแล้วนะ กูคืออีลอนมัสก์ตัวจริง เฮ้ยเดี๋ยวอีลอนมัสก์เขามานั่งพิมพ์อะไรอย่างงี้ปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหทำเป็นขึ้นเสียงนะมึง ไม่ไหวแล้วจะทำไม
ถ้ามึงคืออีลอนมัสก์จริงๆอะมึงพิมพ์ภาษาอังกฤษใส่กูดิ
หรือไม่ก็โชว์ยอดเงินในบัญชีให้ดูก็ได้อ้าวไอ้นี่ท้าได้ได้เดี๋ยวรอกูก่อนกูไม่รู้อ่ะมึงท้ากูเองนะไอ้จิมมี่มึงเอาไปดู มันจะว่ากูโง่ถ้ามึงไม่ใช่อีลอนมัสก์มึงก็ต้องเป็นเจ้าของธนาคารเหรอวิแผนนี้ได้ผลว่าถ้ามึงเป็นอีลอนมัสก์ตัวจริงเนี่ยมึงบอกกูดิว่ามึงมึงทำไมมึงใช้แอปธนาคารไทยเดี๋ยวกูรวยทั่วโลกน้องมึงมีทุกธนาคารเย็ดแค่รวยทั่วโลกเฮ้ยหรือมึงจะเป็นตัวจริงวะกูเริ่มเหงื่อตกแล้วถ้ามึงคืออีลอนมัสก์ตัวจริงที่กูด่าไปเมื่อกี้มึงจะสั่งดาวเทียมสตาร์ลิงก์มายิงเลเซอร์ใส่หัวกูนะเว้ยนี่สร้างจรวดไปดวงอาทิตย์คง
หนึ่งร้อย ชั่วโมงใน เอ็ม แอล บี บี หลังจากเห็นคุณกายหงิดย้ายค่ายเนี่ยเกิดแรงกระเพื่อมเลยครับก็ผมเองคือมันรู้สึกแบบไอ้เกมนี้มันเอาจริงว่ะมันเจ๋งตรงไหนวะ ถึงกับต้องลองโหลดมาเล่น โดยเป้าหมายของผมคือการไต่ rank ไปให้สูงที่สุดใน หนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่ต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์ผมกับเกม MOBA มือถือนี่ไม่มีเลยครับ ส่วน MOBA ในคอมเล่น แอล โอ แอล Solo Rank ถึง Master ชั่วโมงแรกจะเป็นโหมดทำความคุ้นเคยนะครับ เกมก็ได้ส่งผมไปตี bot แล้วก็แจกตัวละครมาให้เล่นรัวๆไม่แกะยังไม่ได้อ่าน skill ตัวเมื่อกี้เลย แล้วในที่สุดผมก็เลเวลถึงและปลดโหมด rank เป็นอันเริ่มต้นซีรีส์ของเรา แต่ว่าผมจะไปได้ไกลถึงไหนฝากตุ้มๆและรอชมนะครับชุนมากหนึ่งร้อย ชั่วโมงใน เอ็ม แอล บี บี หลังจากเห็นคุณกายหงิดย้ายค่ายเนี่ยเกิดแรงกระเพื่อมเลยครับ
Rapaz, eu tô bem. Ave Maria, da, tenha piedade, meu Deus. Pelo amor de Deus, aqui palhaçada que você arruma. E dá as outras.
ขอยกให้เป็น
I came, I saw, I conquered.
ดื่มโฟโมส
อยากจะบอกว่าแค่
ดื่มโฟโมส
อยากจะบอกว่าแค่ชื่อ rank ก็เบียวแล้วนะไอ้พวก Diamond Commander Supreme หรือกอเลียสหลบไปนะ เพราะว่าอยู่ที่นี่นะพี่เป็นตำนาน และเดี๋ยวต่อไปพี่จะเป็นเทพสงคราม เฮ้ยคนดูตัวพี่มันต้องออกอะไรวะอันเนี้ย ปีศาจคำราม อะไรวะปีศาจคำราม เฮ้ยคนดูตัวพี่มันต้องออกอะไรวะอันเนี้ย ปีศาจคำราม อะไรวะ อยากจะบอกว่า
ใครมีไม้ใครมีแมวสูง
เอาทุกคน อันนี้งูนะมันจะอมคายได้ยังไงวะตัวมันเล็กเดียวเห็นว่าผมว่าไม่น่าจะอมได้นะเว้ยเนี่ยอย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตรายโอ้ ปากมันกว้างขนาดนี้ใช่เหรอวะอมไปได้ยังไงวะไม่อยากจะเชื่อเลยวะ
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var. Burnumda hep toplar var. Var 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen teçhizat yaptırdım. Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok.
Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde.
อยากกินกะเพรา
ห้าสิ่งที่ห้ามพกไปตอนเข้าค่ายลูกเสือ หนึ่ง เรือดำน้ำ สอง รถไฟ สาม รถถัง สี่ ระเบิดนิวเคลียร์ ห้า หุ่นเสห้าสิ่งที่ห้ามพกไปตอนเข้าค่าย
你好你好
นี่หาวหยัง
你好你好
สินี่หาวนี่หาวหยังกูบ่เป็นคนจีน
我爱你谢谢谢谢谢谢
ไว้เสียเสียเสียหาซะแตกกันละกูบ่เป็นคนจีนบักควายมึงเป็นอีหยังอะมึงเป็นบ้า
ก็เห็นหน้าเจ้าแล้วข่อยเห็นว่ามันเป็นคือคนสัญชาติจีนกวางตุ้งนี่ไหม
กวางตุ้งอยู่ใส่กูถามมึงตุ้งกูเป็นกวางตุ้งอยู่ใส่กูเป็นคนไทยแท้สู
ก็นี่เดี๋ยวข่อยเห็นแล้วต้องเอิ่นวองทันทีเลยน้องเนี่ย
กวางหาสิแตกบักควายเอ้ย
จากเด็กน้อยในตะกร้าไม้ไผ่สู่นักรบที่ต้องแบกรับคำสาปของเทพเจ้า นี่คือเรื่องราวของหยีน ย้อนกลับไปในตอนที่หยีนกำลังฝึกฝนศิลปะในการต่อสู้ จุดประสงค์ของเขาคือการปกป้องคนที่เขารัก แต่สิ่งที่เขาได้กลับมากลับเป็นพลังทำลายล้างจากโลกมืด ทุกครั้งที่เขาต่อสู้ เขาไม่ได้ต่อสู้แค่กับศัตรูตรงหน้า แต่เขาต้องต่อสู้กับปีศาจที่อยู่ในตัวของเขา ปีศาจที่คอยกระซิบข้างหูเพื่อยึดร่างของเขาอยู่เสมอ ความใจดีที่เคยเป็นจุดอ่อนกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่รั้งความเป็นมนุษย์ของเขาไว้ ท่ามกลางการไล่ล่าของอวิจง และความห่วงใยของหวานหวาน หยีนจะเลือกเป็นฮีโร่ผู้กอบกู้ หรือจะเป็นภาชนะให้เทพเจ้าแห่งสงครามรอติดตามในเรื่องราวของหยีนสตอรี่และในคลิปต่อ
ระบบสุริยะหรือ solar system ได้เรียงเต็ม
บางครั้งผมก็สงสัยว่าผู้เล่นที่ใช้ธงชาติไทยเนี่ยเขาเป็นคนไทยจริง ๆ หรือเปล่า และมันเป็นคำถามที่ติดอยู่ในหัวของผมมานานมากๆ และโดยในเกมนี้เนี่ยผมได้บังเอิญมาเจอผู้เล่นที่ใช้ธงชาติไทยกำลังเปิดไมค์อยู่ ผมเลยเปิดหูฟังเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง จะได้รู้ไปเลยว่าสิ่งที่ผมคิดอยู่มันใช่หรือเปล่า อือหือนี่มันธงไทยเก๊บางครั้งผมก็สงสัยว่าผู้เล่นที่ใช้ธงชาติไทยเนี่ยเขาเป็นคนไทยจริง ๆ หรือเปล่า และมันเป็นคำถามที่ติดอยู่ในหัวของผมมานานมากๆ และโดยในเกมนี้เนี่ยผมได้บังเอิญมาเจอผู้เล่นที่ใช้ธงชาติไทยกำลังเปิดไมค์อยู่ ผมเลยเปิดหูฟังเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง จะได้
แม่ลูกท้า
Two thousand years later.
លេងដល់លីចែនទៀតលេងដល់លីចែនក្តាក់អីបើអាបាចាគ្នាមើលឆ្កែហ្នឹងគ្នាលេងមើលអាចខ្ញុំលេងសោឡូបើមានគ្នាឡើងនោះបាច់លីចែនឡើងដល់លីញយទៀត
Two thousand years later.
លេងដល់លីចែនទៀតលេងដល់លី។